จะเบิ่งไก่ จะเบิ่งติ๊บเข่าข่อย ก็คือนึ่งข้าวเหนียวเผื่อเผื่อกินแกงอีกวันนี้นะพรุ่งนี้นะ จะเบิ่ง จะเบิ่งข้าวเหนียวข่อยเบิ่งข้าวเหนียวข่อยกระติบละยี่สิบบาทนะแต่ว่าข่อยหนึ่งข่อยหนึ่งประมาณ ห้าสิบบาทอะนะ กระติบข้าวเหนียวนะ เกินนะ มากินกันเลยนะข้าวร้อนๆนะข้าวร้อนๆข้าวฮ้อนๆแกงหน่อไม้ก็ฮ้อนๆมาเด้อ ซ้อนกับส้อมนี่เอามามาเอามาเป็นพอไปซื้อนะเอามาไว้ซดน้ำตามจริงการ อยากใส่มือหยุมมานะอู้คือสิเหม็นปลาแดกเนาะโอ้ย มาเด้อมาเด้อ อืม แซ่บ เอามือหยุมนะ มือล้างแล้วนะขออนุญาตเอามือหยุมนะ ใส่มือกินมันยังแซ่บ ใส่ผักอีตูกับผักขา อืม อืม ถ้ามีพริกกะเหรี่ยงคงจะดีนะลูกเนาะ มันแบบ เข้ากันนะแต่ว่ามันไม่มีพริกอะทุกทุกคน ก็เลยได้เอาพริกอันแดงจินดาใส่นะ อืม อืมเผ็ด ใส่หมักบวบใส่ยอดหมักบวบ แล้วก็อัน ผักนะใส่ยอดบวบแล้วก็ลูกบวบ แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะอันดำๆคือเห็ดหูหนูนะ อืม ยอดบวบ ข้าวเหนียวบ่มีหม่องว่าง แกงใส่อัน ข้าวเบื่อน้ำแบบว่า คลุกคลิกนะนะ มึง นี่เห็ดหูหนู อืม ใส่ข้าวเบื่อเหนียวๆแซ่บอืมรู้สึกอยากจ้ำแจ่วอะไรแมงดาไปเอาแจ่วแมงดาก่อนเนาะนี่แจ่วแมงดาแซ่บแซ่บอืมแม่มันเข้ากันคักอืมอืมเห็ดหูหนูแจ่วบองแจ่วแมงดาแซ่บแซ่บโฆษณาบ่เข้าเด้อแต่ว่าอยากโฆษณาให้นะพ่อน้อยซอยเดิมน่ะพวกเจ้าเคยกินบ่อืมแซ่บคักผู้ใดมากินแมงดานะไปเอฟมาเลยแซ่บแกงไม่ครบสูตรนะเนี่ยตามจริงมันต้องมีพริกกะเหรี่ยงนะโอ้ยเข้ากันเลยแต่ว่าบ่มีพริกกะเหรี่ยงเฮาก็เอาพริกแดงจินดาใส่เอาก็ได้ดอกผักแพงแพงแต่ว่าอืมกินหอดยอดมันพุ่นละอืมข่อยหากันได้กินผักขาพี่น้องเอ้ย นี่แจ่วแมงดาแซ่บ มาเลือกแกงหน่อไม้ เหลือมื้ออื่นก็จะมากินสู้เบิ่งอีกอยู่ เหลือหน่อยนึง แล้วก็จะกินแกงเห็ดขมให้ดูนะ แต่ยังไม่แกงอ่ะ อืม เจ้าบอก ครับ ใส่ทั้งช้อนใส่ทั้งมือ เผ็ดยำลูกโดด อ่า เผ็ด ผู้ใดมากินบ่เห็ดหูหนู อืม ฝากกดติดตามบ้านฟ้าด้วยเด้อลูกค้า เนี่ยติดปากลูกค้าลูกค้าได้บัดน่ะ สวยเพราะฟิลเตอร์นะในบ้านในตอตอเนี่ยอย่าไปเชื่ออะไรเยอะนะ อืม แต่ถ้าอยากดูหน้าสดนู่นไปดูบ้านฟ้า สดของแท้ โดยเฉพาะคลิปเลี้ยวนี่ บ่มีแต่งหน้านะสภาพคือศพเนี่ย แม่ม่านทั้งหลายแหล่นอนเด้อก็จะเฮ็ดอย่าว่าให้ข่อยบาปเด้อแม่ม่าน อืม แจ่วแมงดาแซ่บแซ่บ มันสิเหลือบ่ มีหยังข่อยบ่กินเหลือเด้เบิดตลอด ขายชุดนอนมีชุดนอนมาใหม่พร้อมได้ชุดใหญ่สามชุด ไล่ห้าเขาลงบ่จนเจ็บคอยังมาลูกค้าฟ้าวโอนเด้อ โอนเล่นโอนหัวเฮ็ดเอฟเล่นเอฟหัวได้ไหมค่ะเอาอย่างดีดเด้อ ฝากติดตามช่องสำรองด้วยนะอันเดียวกันเลยนะ อืม แจ่วเนี่ยบ่จำเนี่ยคุยเอาโลด แต่ว่าข้อยก็เงิดเจ้าของคือกันล่ะข้อยก็กินแซ่บไปเบิดอีหลี เจ้าสิไปติดตามข่อยเจ้าสิไปเบิ่งหน้าสดข่อยแม่นบ่ จริงหน้าสดกับในอันนี้ไม่ดีนะไม่เหมือนกันนะ หน้าแต่งกับหน้าบ่แต่งเนาะอันใดมื้อใดคือข่อยอั่นหน้าอัน อันนี้ก็คือแสดงว่าข่อยบ่ได้แต่งหน้ามื้อนี้ข่อยแต่งหน้ามาสองมื้อแล้ว อืม ใส่ข้าวคั่วแทนได้ ข้าวคั่วก็คั่วมาจากข้าวเหนียวนะ อะไรที่เป็นข้าวเหนียวน่ะ ข้าวคั่วก็ใส่ได้ ใส่เลยคอยคอยบะหมี่ ข้าวเบื่อข้าวเหนียวกับข่อยก็ใส่ข้าวคั่วแทน แซ่บคือกัน มะระมากคักแนวขมๆน่ะแห้งยอดมันแห้งมากกิน อืม ไม่มีหมาไทยร้านไทยเลยเหรอออสน่ะ เจ้าคือตะลุโตนแท้ โอ้ย ยำลูกโดดเข้าไปเผ็ดเผ็ด แกงหลายเหลืออีกอยู่เนี่ย เหลืออีกในกระปุก มื้ออื่นยังจะกินอีกแอะเผ็ด ค่อยซื้ออู้เผ็ด ชอบกินไส้ย่าง แล้ว